คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast สวัสดีครับคุณผู้ฟัง คืนนี้ผมอยากชวนคุณผู้ฟังมาใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าสั้นๆก่อนเข้านอนด้วยกันครับ คืนนี้ยกมาจากพระธรรมสุภาษิตบทที่ 21 ข้อที่ 30 และ 31 ครับ บอกว่า ปัญญาก็ดี ความเข้าใจก็ดี คำแนะนำก็ดี จะเอาชนะพระยาเวห์ไม่ได้ ม้าก็เตรียมไว้แล้วสำหรับวันทำศึก แต่ชัยชนะเป็นของพระยาเวห์ อีกครั้งนะครับ ปัญญาก็ดี ความเข้าใจก็ดี คำแนะนำก็ดี จะเอาชนะพระยาเวห์ไม่ได้ ม้าก็เตรียมไว้แล้วสำหรับวันทำศึก แต่ชัยชนะเป็นของพระยาเวห์ วันนี้เมื่อผมได้อ่านข้อพระคัมภีร์นี้แล้วทำให้ผมคิดขึ้นมาได้ว่า หลายครั้งเราแสวงหาปัญญา ความเข้าใจ หรือคำแนะนำจากหลายสิ่งหลายอย่าง อาจจะเป็นคู่มือ How to ประสบความสำเร็จ การเรียนรู้คำแนะนำจากคนเก่งๆ หรือสิ่งอื่นๆ ที่จะช่วยพัฒนาชีวิตของเรา เราเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้จากสิ่งต่างๆ เพื่อเอามาเป็นส่วนประกอบในการพาเราไปถึงเป้าหมาย สิ่งต่างๆที่เราได้เรียนรู้นั้นเป็นการเสริมสร้าง เพิ่มพูนทักษะให้กับเรา ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับ ที่เราจะเป็นคนที่ไม่หยุดเรียนรู้ ส่วนตัวสำหรับผมนอกจากการเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวแล้ว สิ่งที่สำคัญมากที่เราขาดไม่ได้เลยสำหรับชีวิตคริสเตียน คือการยอมจำนนและแสวงหาสติปัญญาจากพระเจ้าครับ เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ที่เราจะเตรียมความพร้อมให้กับตัวเองในด้านความคิดและร่างกาย เพื่อที่เราจะสามารถทำสิ่งต่างๆ หรือเผชิญกับปัญหาที่ผ่านเข้ามาในชีวิต แต่ด้วยกำลังที่เรามี เราไม่สามารถที่จะผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยตัวเอง เราทุกคนก็คงต่างมีประสบการณ์เช่นนั้นใช่ไหมล่ะครับ ผมอยากชวนทุกคนนึกย้อนไปด้วยกัน เคยไหมครับ ที่พยายามทำทุกสิ่งด้วยตัวเองหลายต่อหลายครั้ง ทั้งที่เราคิดว่าเราทำดีที่สุดแล้วนะ แต่มันก็ยังดูไปไม่ถึงจุดที่เรียกว่าความสำเร็จสักที ทำไมทำเท่าไหร่ก็ไม่ดีที่สุดสักที แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มต้นใหม่ เมื่อเรายอมจำนน ขอให้พระเจ้าเป็นผู้นำ พึ่งพาสติปัญญาของพระเจ้าไปพร้อมกับการลงมือทำอย่างเชื่อฟัง เราจะพบว่าการไปถึงเส้นชัยนั้นเหนื่อยน้อยกว่าที่คิดไว้ เพราะเรามีพระเจ้าเป็นผู้ช่วยเราในการพาไปถึงเป้าหมายครับ ปัญญาก็ดี ความเข้าใจก็ดี คำแนะนำก็ดี สิ่งเหล่านั้นดีครับ และจะดียิ่งกว่า ถ้าคุณเอาสิ่งที่คุณมีทั้งหมดนั้น มอบให้พระเจ้าเป็นผู้นำ และใช้การผ่านชีวิตของคุณ เชื่อเถอะครับว่าคุณจะไปถึงความสำเร็จได้ และระหว่างทางที่คุณลงมือทำ พระเจ้าจะยิ่งเพิ่มพูนปัญญา ความเข้าใจ และคำแนะนำที่จะช่วยเสริมสร้างคุณ คุณจะเติบโตพร้อมกับการไปถึงจุดหมายอย่างแน่นอน เราทำในส่วนของเราอย่างเต็มที่ด้วยความยำเกรงพระเจ้า และพระเจ้ายิ่งใหญ่จะเป็นผู้ที่ทำให้เกิดชัยชนะ ซึ่งเป็นผลที่ดีเกินคาดอย่างแน่นอนครับ ในเวลานี้คุณผู้ฟังกำลังมีแผนการอะไรในชีวิตของคุณอยู่บ้าง คุณกำลังจดจ่อและตั้งใจทำอะไรอยู่ครับ ผมอยากขอให้คุณลองจำนนต่อพระเจ้า และลองถอยออกมาหนึ่งก้าวจากสิ่งนั้นนะครับ แล้วหันกลับมามองที่องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ยิ่งใหญ่กว่าทุกปัญหาและความสำเร็จในโลกนี้ ถ้าวันนี้คุณอยากไปถึงชัยชนะ คุณพร้อมหรือยังที่จะพึ่งพาพระเจ้าและให้พระองค์เป็นผู้นำ โดยที่เราจะเป็นผู้ตามที่เชื่อฟังและลงมือทำอย่างสัตย์ซื่อครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ก่อนจะไปอธิษฐานและเข้านอนกันในคืนนี้ อย่าลืมแชร์เรื่องราวดีๆนี้ไปถึงเพื่อนและพี่น้องของผู้ฟังด้วยนะครับ มาอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าครับ เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระปัญญาของพระองค์ ความเข้าใจและการทรงนำของพระองค์ ที่ให้เราได้ดำเนินอยู่ในทางของพระองค์เสมอมา อาจมีหลายครั้งที่เรารู้สึกมั่นใจในตัวเอง มั่นใจในความคิดความเข้าใจ และการนำทางของตัวเอง ทำให้หลายครั้งเราหลงออกไปจากทางของพระองค์ ทำให้เราเจ็บปวดและล้มเหลว เราไม่ประสบความสำเร็จ แต่ในวันนี้เราได้รู้แล้วว่า ความล้มเหลวนั้น ความเจ็บปวดนั้น เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากผลแห่งการกระทำของเรา ผลแห่งการเชื่อมั่นในตัวเองและหันหลังให้พระองค์ในหลาย ๆ ครั้ง ในวันนี้พระเจ้า เราขอหันกลับมาหาพระองค์ หันกลับมาที่จะใช้สติปัญญาที่พระองค์ประทานมานั้นเพื่อแสวงหาพระองค์ หันกลับมาที่จะใช้ความเข้าใจนั้น เพื่อจะแสวงหาความเข้าใจในพระทัยของพระองค์ และหันกลับมาหาการทรงนำของพระองค์ให้อยู่ในทางที่ชอบธรรม และต่อจากนี้ไม่ว่าเราจะทำอะไร เราจะขอมอบทุกสิ่งไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ เพราะเราเชื่อว่าในพระหัตถ์ของพระองค์มีความสำเร็จ ชัยชนะและสันติสุขรอเราอยู่ แม้จะต้องเจอความลำบากหรือเรื่องเจ็บปวดในโลกนี้ แต่จิตวิญญาณของเราเชื่อและมั่นใจว่า พระองค์กำลังทำให้เราเติบโตขึ้น และพระองค์ไม่เคยทิ้งเราไปไหนเลย เราขอบพระคุณพระองค์ทั้งสิ้นในพระนามพระเยซู อาเมน แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ